โครงการเสริมสร้างและพัฒนาทักษะอาชีพของประชาชน สำนักงานแรงงานจังหวัดอุบลราชธานี ได้รับการจัดสรรงบประมาณจากจังหวัดอุบลราชธานี ปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สองล้านสามแสนห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท ดำเนินกิจกรรม พัฒนาความมั่นคงทางอาชีพ เพื่อสร้างงาน เพิ่มรายได้ และมีหลักประกันที่มั่นคง ภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ การพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพคน และยุทธศาสตร์ด้านการสร้างโอกาส ความเสมอภาค และเท่าเทียมกันทางสังคม สอดคล้องกับแผนพัฒนาจังหวัดอุบลราชธานี การพัฒนาเมืองน่าอยู่ ทันสมัย ให้เป็นเมืองอัจฉริยะ และเสริมสร้างคุณภาพชีวิตของประชาชน โดยกลุ่มเป้าหมาย แรงงานนอกระบบ ผู้ว่างงาน ผู้ต้องการเปลี่ยนงานใหม่ ผู้มีความเดือดร้อนด้านอาชีพ ผู้รับงานไปทำที่บ้าน เกษตรกร หาบเร่แผงลอย คนขับแท็กซี่ เจ้าของร้านขายของชำขนาดเล็ก
ค่ะสำนักงานแรงงานจังหวัดอุบลราชธานีนะคะเราก็ได้จัดโครงการเสริมสร้างและพัฒนาทักษะอาชีพให้แก่ประชาชนในปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ซึ่งกิจกรรมที่เราได้จัดขึ้นกิจกรรมการอบรมพัฒนาศักยภาพแรงงานให้เข้าถึงสิทธิการให้บริการขั้นพื้นฐานของภาครัฐโดยเฉพาะหน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดอุบลราชธานีแล้วก็มีกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งที่สำคัญก็คือกิจกรรมการพัฒนาทักษะฝีมือเพื่อให้พี่น้องประชาชน ได้นำไปใช้ในการประกอบอาชีพนะคะวัตถุประสงค์หลักๆหน่วยงานภาครัฐหน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงานเรานะคะให้ได้รับบริการอย่างทั่วถึงไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสุขชีพการกู้เงินจากกองทุนสิทธิสวัสดิการต่างๆที่สำคัญก็คือพี่น้องแรงงานนอกระบบส่วนใหญ่จะมีปัญหาในเรื่องการไม่ได้รับความคุ้มครองหน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงานโดยกระทรวงแรงงานเราเนี่ยก็มีในเรื่องของมาตรา สี่สิบ คือการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ นะพี่น้องแรงงานนอกระบบก็จะได้รับความคุ้มครองจากการประกันสังคม
โดยดำเนินสี่กิจกรรม ดังนี้ กิจกรรมที่หนึ่ง พัฒนาศักยภาพแรงงานให้เข้าถึงสิทธิการบริการพื้นฐานของรัฐ จำนวน ยี่สิบห้า รุ่น รุ่นละ ห้าสิบ คน ระยะเวลาดำเนินการ หนึ่ง วัน โดยเป็นการสร้างการรับรู้ การเข้าถึงบริการของภาครัฐ เช่น การเข้าถึงแหล่งเงินทุนในการประกอบอาชีพ ความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน การพัฒนาทักษะอาชีพ การเข้าถึงหลักประกันทางสังคม การมีสุขภาวะที่ดีในการประกอบอาชีพ รวมถึงโรคที่เกิดจากการประกอบอาชีพ โดยมีวิทยากรที่ให้ความรู้จากหน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงานในจังหวัดอุบลราชธานี และผู้แทนสาธารณสุขจังหวัด ผู้แทนสาธารณสุขอำเภอ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล โดยได้ปฏิบัติตามมาตรการของทางกระทรวงสาธารณสุข ในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า กิจกรรมที่สอง พัฒนาทักษะฝีมือแรงงาน สร้างอาชีพ และสร้างรายได้ที่มั่นคง จำนวน ยี่สิบห้า รุ่น รุ่นละ ยี่สิบ คน เป็นการพัฒนาทักษะอาชีพ ให้แก่แรงงานนอกระบบ โดยได้คัดเลือกกลุ่มอาชีพต้นแบบ จากการประสานความร่วมมือจากหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อพัฒนาอาชีพ สร้างงาน สร้างรายได้ ภายใต้แนวคิด หนึ่งตำบล หนึ่งชุมชนเข้มแข็ง พัฒนาต่อยอดกลุ่มอาชีพในพื้นที่ โดยมีหลักสูตรที่น่าสนใจเช่น หลักสูตรการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากเสื่อกก หลักสูตรการทำขนมปั้นสิบ หลักสูตรการพัฒนาผลิตภัณฑ์จากวัสดุธรรมชาติ หลักสูตรการแซวผ้า และสืบเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า แผ่เป็นวงกว้าง ทำให้บางพื้นที่ไม่สามารถดำเนินกิจกรรมได้ และจังหวัดอุบลราชธานีเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุด ทำให้ยกเลิกการดำเนินกิจกรรม ซึ่งสามารถดำเนินกิจกรรมได้จำนวน สิบแปด รุ่น และยกเลิกกิจกรรมจำนวน เจ็ด รุ่น แต่ในภาพรวมของโครงการได้รับการตอบรับจากประชาชนเป็นอย่างดี โดยจะเห็นได้จากประชาชนสนใจช่องทางการหาแหล่งเงินทุนจากภาครัฐ และสมัครเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สี่สิบ เพื่อเป็นหลักประกันทางสังคม เช่น วันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จัดกิจกรรมณ องค์การบริหารส่วนตำบลห้วยยาง อำเภอโขงเจียม มีผู้สมัครเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สี่สิบ จำนวน ยี่สิบสาม คน กิจกรรมที่ สาม ไม่สามารถดำเนินการได้ เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า กิจกรรมที่ สี่ การพัฒนาทักษะการเป็นผู้นำด้านแรงงานเชี่ยวชาญ เพื่อเชื่อมโยงเครือข่ายในพื้นที่จำนวนหนึ่งรุ่น ผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน สามสิบ คน โดยได้คัดเลือกอาสาสมัครแรงงาน หรือเครือข่ายด้านแรงงานในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี อบรมทักษะการเป็นผู้นำอาสาสมัครแรงงานเชี่ยวชาญด้านแรงงาน เพื่อพัฒนาขีดความสามารถ เพื่อเป็นตัวแทนของกระทรวงแรงงานในพื้นที่ พัฒนาต่อยอดให้อาสาสมัครแรงงานมีความรู้ในแต่ละด้าน โดยนำร่องในด้านการประกันสังคมมาตรา สี่สิบ ส่งผลให้ประชาชนในพื้นที่เข้าถึงบริการของรัฐ มีหลักประกันทางสังคม และพึ่งพาตนเองได้สูงขึ้นในอนาคตต่อไป
นอกจากในเรื่องของการเพิ่มทักษะฝีมือเพื่อสร้างอาชีพ สร้างรายได้ สร้างโอกาสในการประกอบอาชีพนะคะ เรายังเป็นห่วงในเรื่องของสุขภาพอนามัยของพี่น้องผู้ใช้แรงงานทุกท่านนะคะ อยากให้ทุกท่านได้ตระหนักในเรื่องของการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ ตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขที่ให้ไว้ เรามีความห่วงใยพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะในเรื่องของการประกอบอาชีพ การมีรายได้นะคะ การเข้าถึงสวัสดิการบริการของหน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงาน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการฝึกอาชีพ เพิ่มทักษะฝีมือ การหางานให้ทำ การคุ้มครองให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
หากประสบปัญหาด้านแรงงาน ให้นึกถึงเรา สำนักงานแรงงานจังหวัดอุบลราชธานี ตั้งอยู่ที่ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีชั้นสอง โทรศัพท์ ศูนย์ สี่ ห้า สาม สี่ สี่ หก สาม สอง ถึง สาม หรือสายด่วนกระทรวงแรงงาน หนึ่งห้าศูนย์หก